สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงกับป้านะครับ เราสองคนนะครับจะเดินทางขึ้นเหนือนะครับ ขับรถตอนกลางคืนครับทุกคน ไปดูบรรยากาศการขับรถขึ้นเหนือตอนกลางคืนของเราสองคนนะครับ ไปครับ ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วครับ2 ทุ่มนี้เราก็จะถึง ตลาดกาลุงนะครับ เดี๋ยวเราจะหาข้าวกินครับ เส้นนี้ รถน้อยมากครับตอนนี้ครับ2 ทุ่มไม่มีรถเลยครับขับสบายครับ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันที่ตลาดกาลุงครับทุกคน นี่ เราแวะกินข้าวกันที่ตลาดกาลุงนะครับ กะเพราหมูกรอบ เกาเหลาครับแล้วก็จะเป็น คะน้าหมูกรอบ กินง่ายๆครับเราสองคน เรียบร้อยครับทุกคน อิ่ม <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปกันต่อ ไปครับทุกคนไปกันต่อครับ ตรงนี้2 ทุ่มครึ่งนะครับ ออกจากกาลุงนะครับกาลุงเขตอำเภอบ้านไร่นะครับบ้านไร่อุทัยนะครับ
อีก 400 เมตร
นี่นะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 1
นี่ครับเราก็ออกมาจากบ่อพลอย6 โมงนะครับกลับมาเรื่อยๆนะครับแวะซื้อของแวะกินข้าวนะครับ มาโผล่ตรง เส้นเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับ โผล่ตรงนี้เลยนะครับนี่ครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 1
แล้วเดี๋ยวเราก็จะขับ เส้นนี้ยาวเลยนะครับผ่านจังหวัดกำแพงเพชรนะ ไปกำแพงเพชรไปตากนะครับ แล้วก็ไปลำปางนะครับ จุดหมายเราคืนนี้คือ อำเภอเถินนะครับซึ่งเราจะไปนอนพักกันที่นั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะถึงที่เถินกี่โมงนะครับ ตรงนี้เป็นปั๊มปตท.สลกบาทนะครับ ตอนนี้ก็4 ทุ่มครึ่งนะครับประมาณ4 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเราก็เดินทางต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวดูว่าเราจะถึงที่ อำเภอเถินนะครับกี่โมงนะครับทุกคน ซึ่งเป็นจุดที่เราจะ พักกันคืนนี้นะครับ ก่อนที่เราจะแยกขึ้น เชียงใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อกี้กด GPS ดูนะครับ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่ากับ 4 ชั่วโมงนะครับ ไปถึงตัวอำเภอเถินนะครับจะลองดูครับว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เราจะถึงเถินประมาณกี่โมงครับทุกคน ไปครับ ครับตอนนี้เราก็ มาถึง แยกเข้าจังหวัดตากนะครับทุกคน เที่ยงคืน 13 นาทีนะครับ เหลืออีกประมาณไม่ถึง100 โลนะก็จะถึง อำเภอเถินนะครับ เราน่าจะถึง อำเภอเถินก่อนตี 2นะครับตี 1กว่าๆน่าจะถึงแล้ว ครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึง อำเภอเถินแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาตี 1กว่าๆนะครับตี 1:20ใช่ไหมปะ
36
ตี 1:30นะครับตี 1:36 นาทีนะครับ เราก็มาถึงตัว อำเภอเถินนะครับเดี๋ยวเราจะหาปั๊ม เพื่อที่จะพักผ่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นเชียงใหม่นะครับคืนนี้นะครับ มีปั๊มปตท.อยู่ซ้ายขวาเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองเข้าทางด้านซ้ายนะครับดูว่าจะมีที่ให้เรา จอดนอนไหมครับ ฝั่งนู้นก็ว่างนะฝั่งนู้นก็ว่างฝั่งนู้นปะ แต่ฝั่งนี้น่าจะ
อุ้ยรถเยอะแยะนู่นเนาะ
โอ้ฝั่งนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกรถบรรทุกนะครับทุกคน รถบรรทุกจอดเยอะมากครับ เยอะจริงๆครับรถบรรทุกครับ โอ้กระบะจอดฝั่งนู้นก็มีว่ะ เราไปวนดูครับทุกคน เราจะนอนพักที่นี่ครับ เช้าเราค่อยเดินทางขึ้นเชียงใหม่นะครับ เราขับรถมาตั้งออกจากบ่อพลอยตั้งแต่18 นาฬิกานะครับ เอาละครับทุกคนตรงนี้น่าจะเหมาะครับทุกคน นะครับที่นี่ส่วนใหญ่รถบรรทุกนะครับเยอะมากครับ คืนนี้เราก็ ต้อง ขอนอนก่อนนะครับพักผ่อนนะครับขับรถมายาวมากครับ ตั้งแต่6 โมงเย็นจากบ่อพลอยนะครับตอนนี้ก็ตี 1กว่าๆนะครับ พักผ่อนที่นี่นะครับปั๊มปตท.อำเภอเถินนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปเชียงใหม่นะครับทุกคน ทีนี้เราก็พักผ่อนนะครับ ขับรถมา
จะใหญ่มาก
6-7 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ป้าก็กางมุ้งแล้วครับ นี่ครับ ดูมุ้งเราครับสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ด้วย ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเราจะออกจากที่นี่เช้าๆนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไป อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับการเดินทางเราสองคน สวัสดีครับ นอนแล้ว ปิดไฟดิ